กระจ่างแล้วจากปากแม่นางเอกคนดังออกมาเฉลยเอง เปิดคำพูดแม่มาร์กี้โผล่ทำแบบนี้ออกสื่อหลังมีข่าวลือฝ่ายใจนอกใจลูก ปุ๊ก อาภัสราโพสต์ภาพงานแต่งป๊อกและมาร์กี้หลังลูกชายโดนโยงข่าวฮิปฮอปซุกกิ๊ก ปุ๊ก อาภัสราเคลื่อนไหวแล้วโพสต์ถึงป๊อก ภัสสรกรณ์และมาร์กี้ ราศรีหลังถูกจับตาฮิปฮอปซุกเมียน้อยโดยงานนี้ปุ๊ก อาภัสราก็ได้โพสต์ภาพแต่งงานของลูกชายป๊อกและมาร์กี้พร้อมระบุข้อความว่าลูกมีความสุขพ่อแม่มีความสุขยิ่งกว่าค่ะขณะที่คุณแม่เหน่งอรศรีคุณแม่ของสาวมาร์กี้ ราศรีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเป็นรูปอีโมจิหัวใจที่แดง4ดวงท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามากดหัวใจและให้กำลังใจครอบครัวกันอย่างมากมาย ก่อนหน้าทำเอาชาวเน็ตต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อจู่ๆป๊อก ภัสสรกรณ์ทายาทเซ็นทรัลสามีนางเอกดังมาร์กี้ ราศรีนั้นได้โพสต์เป็นในโดยได้โพสต์ภาพขณะนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวพร้อมระบุข้อความว่ากินข้าวคนเดียวมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะอายุขนาดนี้แล้วทำไมเพิ่งมารู้และในเวลาต่อมาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ IG ของป๊อก ภัสสรกรณ์หลังเขานั้นถูกจับตานักร้องคำใบ้ซึ่งชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ล่าสุดของป๊อก ภัสสรกรณ์มากมายว่าพี่ป๊อกคะข่าวที่ออกมาเป็นความจริงไหมช่วยตอบหน่อยค่ะไม่ใช่พี่คู่ที่เป็นข่าวนางเอกดังแฟนฮิปฮอปมีเมียน้อยใช่ไหมคะฉันขอให้ข่าวที่ออกมาเป็นคนอื่นคุณป๊อกไม่เคยออกมาชี้แจงเลยสักครั้งเราว่าอาจจะจริงแต่ครอบครัวแค่ไม่อยากให้เป็นข่าวหรือเปล่าขออย่าเป็นจริงเลยตามตั้งแต่เช้าและล่าสุดมาร์กี้ ราศรีนางเอกคนดังนั้นก็ได้เคลื่อนไหว IG แล้วหลังสามีป๊อก ภัสสรกรณ์โพสต์เป็นในกินข้าวคนเดียวมันก็ไม่ได้แย่โดยเธอนั้นได้โพสต์สตอรี่ IG หลังมีข่าวดราม่าซึ่งเธอนั้นได้โพสต์ภาพแรกเป็นภาพน้ำหนักลงลดหวบและอีกภาพเป็นวิวยามดึกท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ขอให้หนุ่มป๊อกออกมาชี้แจงข่าวลือในอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆทั้งนี้ข่าวลือดังกล่าวจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง